หนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับ อัลสตอมนะครับ หมายเลขอะไรครับ กำลังค่อยๆเข้ามานะครับ สี่หนึ่งศูนย์หนึ่ง ไม่รู้ว่าเป็นลูกรักของใครหรือเปล่านะสี่หนึ่งศูนย์หนึ่งครับ
โปรดทราบที่สถานีชุมแสงที่สถานีชุมแสงผู้โดยสารมีกำหนดส่งลงสถานีชุมแสงโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงจากขบวนรถให้ถูกต้องด้วยครับ ครับเราจะเทียบในชานชาลาที่หนึ่งเป็นรถเดินเที่ยวครึ่งอยู่ที่หนึ่งหนึ่งหนึ่ง เราส่งสถานีสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีเด่นชัย มีโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วโปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่านตามขึ้นรถเป็นที่เรียบร้อยครับ
อ้าว เรียบร้อย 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 สี่หนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับ
โปรดทราบเป็นรถในชานชาลาที่หนึ่งเป็นรถเร็วเที่ยวครึ่งที่หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
หัวจักรดับเลยเนี่ย เรียบร้อย เรียบร้อย สี่หนึ่งศูนย์หนึ่งเครื่องดับเฉยเลย อะไรครับเนี่ย ดูดู เรียบร้อยครับ เวรแล้วไง เวรแล้ว เย็ดเค เอาแล้ว อยู่ดีเครื่องดับเฉยเลยท่านผู้ชม โอเค ตอนนี้เครื่องการขึ้นไปแล้วนะครับ เรียบร้อย ดับเฉย ดับเฉยเลย โอเค พ่อค้าแม่ค้าก็ขึ้นไปขายนะครับ ที่เขามาประจำ โอเค เรียบร้อย ดับไปเฉยเลย โอเคตอนนี้เครื่องกั้นขึ้นแล้วนะครับ เรียบร้อยครับผม สี่หนึ่งศูนย์หนึ่งดับเฉย อะไรครับเนี่ย เฮียให้อยู่ดีเครื่องดับ เครื่องดับไปเฉยเลยท่านผู้ชมงง งงเหมือนกัน ดับได้ไงอ่ะ โอ้โหจอนิ่งเลยทีนี้ ตอนนี้ยังจอดนิ่งอยู่เลยนะครับ เรียบร้อย ดับไปแล้ว เอาสตอม สี่หนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับ อะไรวะเมื่อกี้ยังหนีอยู่เลย ไอ้เหี้ยอยู่ดีดับเฉยเลย ตอนนี้พอหอเรากับชอขอกำลังไปดูนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น หืมเสียงมัน ดูแปลกๆ โอเค เป็นฝั่งมาดูฝั่งนี้บ้าง นะครับ ตอนนี้หัวจักรดับไปแล้วนะครับ เย็ดเค ยังดีๆอยู่เลยว่ะ อยู่ดีดับไปเฉยเลย ตอนนี้รถแล้วก็ล่าช้ามาเยอะอยู่แล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ร้อยกว่านาทีเลย ประมาณหนึ่งชั่วโมงได้ตอนนี้
ฮะดับกี่ชั่วโมงอะคะ
เพิ่งดับเมื่อกี้อะครับ รถเพิ่งมาถึงแล้วก็ดับไปนะครับผมไม่รู้เหมือนกัน ชิบหายแล้วไง แล้วถ้าเกิดคืนนี้ทำเป็นหนึ่งศูนย์แปดล่ะ ลูกรักของใครหลายๆคน สี่หนึ่งศูนย์หนึ่ง โอ้โห จบแล้ว ตอนนี้หนึ่งหนึ่งอยู่ที่ชุมแสงนะฮะ <laughs> เสียงอะไรมันช็อตหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเหมือนกัน
รถพังปะเนี่ยน้อง
ไม่รู้ครับอยู่ดี
ดับนิ่งเลยอ่ะ
ใช่ครับอยู่ดีก็ดับไปเฉยเลย
แต่วิ่งมาก็มีอาการเสียงบุ๊บบุ๊บบุ๊บนะ
ครับ
โอ้น้ำแตกเลย
ครับ พี่เขาบอกว่าตอนที่รถวิ่งเนี่ยนะครับตอนที่รถยังไม่ดับเนี่ยเสียงมันดูแปลกๆนะครับพี่เขาบอกอย่างนั้น อ่า โอเคเรียบร้อย อะไรวะเนี่ยปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นอีกแล้ว หนึ่งหนึ่งไม่เคยเกิดขึ้นแบบว่าหัวจักรดับนะ นะครับไม่เคยเกิดขึ้นเลย ตอนนี้ จะบ่ายสองแล้วนะครับ โอเคโอเค เครื่องดับไปเฉยเลย อยู่ดีเครื่องดับไปเฉยเลยนะครับ เวรละ เฮ้ยเดี๋ยว ตอนนี้ได้ยินแต่เสียงพัดลมในตู้โดยสารนะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเสียงเสียง ยังพอมีหวังอยู่ ก่อนหน้านี้รถมาเสียเวลามาอยู่แล้วนะฮะร้อยกว่านะครับ เอาละ เอาละเอาละ ตอนนี้พนักงานขับรถกับชอขอช่างเครื่องกำลังไปดูนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น อยู่ดีเครื่องดับเฉยเลยงงเหมือนกัน
ยินปั้ง
น้องนี่มันน้ำอะไรเนี่ย
น้ำจากตัวเครื่องนั่นแหละครับพี่มันไหล เนี่ยตรงนี้มันไหลท่านผู้ชม ผมก็ไม่ค่อยชำนาญเรื่องพวกนี้เท่าไหร่ นะครับ ถ้าคนที่เขาเป็นช่างเป็นอะไรเนี่ยเขาจะชำนาญแต่ผมก็ ไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่ นะครับแต่ก็พอรู้คร่าวๆว่ามันยังไงอะไรยังไง เอาแล้ว ตอนนี้ลองสตาร์ทนะครับ ดูซิว่าจะติดหรือไม่เอาเอาเอา ยังไงยังไง ยังไงครับยังไง เอาละเอาละ เอาแล้วตอนนี้เมื่อกี้เหมือนจะมีหวังแต่ก็ไม่ละ โอ้โห ตอนนี้บ่ายสองหนึ่งนาทีแล้วนะครับอ่า โอ้โหถ้าคืนนี้ทำเป็นหนึ่งศูนย์แปดระดับคงยากอีก มันก็คือชุดเดียวกันนั่นแหละครับ โอ้โหตอนนี้ทุกคนรออย่างมีหวัง นะครับถึงผมไม่ได้มีตั๋วแต่ผมก็รออย่างมีหวังเพราะเหตุการณ์นี้มันไม่เคยเกิดขึ้นนะครับที่ชุมแสงแต่มันเคยเกิดขึ้นแล้วตอนที่รถตกราง นะครับขบวนนี้เนี่ยก็ล่าช้าไปด้วย นะครับ แต่ยังโชคดีหน่อยนะล่าช้าไม่เยอะเหมือนขบวนอื่นๆในตอนนั้น ตอนนั้นที่สี่ศูนย์สองตกรางนั่นแหละครับ เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนจะมีหวังแต่ก็ไม่ละ เอาละเอาละ พนักงานก็เดินมาดูนะครับ เราก็มีหน้าที่ถ่ายไป นะครับ อ่ะดูซิว่า ยังพอมีหวังอะไรไหม
ดับเฉยๆแล้วก็เป็นในเซนเซอร์ตัวใหม่หมดเลย เดี๋ยวรอเขามาอีกที ลองดูอีกที น้ำยุบแล้วโบออกน้ำออกเมื่อกี้เนี่ย น้ำออกแล้วน้ำโบออกนะลองดูทีมจะตัดหัวไปเติมน้ำอยู่เนี่ยลองติดเครื่องลองลอง
โอเคสรุปอาการนะครับคืออยู่ดีเครื่องดับไปเฉยเลย นะครับแล้วน้ำมันก็ไหลตรงนั้นแหละนะครับ ถ้าไม่งั้นเนี่ยนะครับอาจจะถอดหัวจักรไม่ก็ถอยหลังไปเติมน้ำ นะครับ เอาละเอาละ เอาละ ทุกวินาทีมีค่านะครับ ตอนนี้อัดคลิปมาได้สิบกว่านาทีแล้วแบตเหลือ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ อ่า ตอนนี้ก็มีผู้โดยสารบางส่วนนะครับที่มารอ นะครับ โอเค ตอนนี้มีการสื่อสารกันทางโทรเลขนะครับ ต้องลากมามั้งครับลุง โอเค โอเค โอเคตอนนี้ก็เหมือนจะเอาน้ำไปเติมหรือเปล่าไม่ทราบ นะครับ อ่าสายยางไม่อยู่ใกล้พอดีนะครับโชคดีมาก มีก๊อกด้วยโอ้โห ถ้าไม่มีก๊อกนะเรียบร้อย โอเคตอนนี้ทุกคนกำลังทำงานอย่างหนักเหมือนเติมน้ำนะฮะเติมน้ำ นี่แหละผมก็เออจะบอกว่า ไม่ชำนาญสักเท่าไหร่นะครับผมไม่ค่อยชำนาญเรื่องพวกนี้แต่ว่าก็พอรู้นะครับเอาความรู้ที่เรามีแสดงออกมานะครับ <laughs> ค่อยๆครับ ร้อนร้อนนะครับร้อนอากาศมันร้อนไงเครื่องก็ร้อนด้วย นะครับ โอ้โหโชค
ผู้โดยสารโปรดทราบบริษัทที่ในชานชาลาที่หนึ่งเป็นรถเร็วเที่ยวครึ่งที่หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ตอนนี้สถานีประกาศอะไรบางอย่าง
หลังสู่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ไปสถานีเด่นชัย ขณะนี้รถชำรถ สถานีชุมแสงครับยังไม่ทราบราวที่แน่นอน ออกจากเพียงแต่ไม่ไรทางสถานีประกาศให้ทราบอีกครั้งครับ
โอเค
โปรดทราบ ขอจดที่ในชานชาลาที่หนึ่งเป็นรถเร็วเที่ยวครึ่งที่หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ตอนนี้กำลังเติมน้ำนะครับ อ่า
ดาวสู่สถานี
ผมก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันรถดับที่ชุมแสง
กลางกรุงเทพปฏิวัติไปสถานีเด่นชัย
นะครับ ถ้าตอนนั้นที่เครื่องดับเนี่ยตอนนั้นสองศูนย์หนึ่งที่ดับเนี่ย
ขณะนี้รถชำรุดอยู่ที่สถานีชุมแสงครับ
เพราะว่า
ยังไม่ทราบเวลาที่แน่นอน
สี่ศูนย์สองตกรางแล้วก็กลับหัวจับเป็นสี่ศูนย์แปด
จากทางสถานีชุมแสงจะประกาศให้ทราบอีกครั้งครับขอบคุณครับ
ในตอนนั้น นะครับ โอเค ตอนนี้ในสถานีเขาประกาศว่า รถเร็วหนึ่งหนึ่งตอนนี้หัวจักรเหมือนชำรุด นะครับ ก็ยังไม่ทราบเวลาที่ออกแน่นอนว่าจะออกตอนไหน อะไรวะ ไอ้เหี้ยแม่งไม่เคยเกิดขึ้นเลยนะนะครับ โหสิบสองนาทีกว่าและจะได้กี่นาทีวะเนี่ย โอเคถ้างั้นเดี๋ยวขอจบคลิปลาดใหม่แล้วกันนะครับ